สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ จอยก็จะพาเพื่อนๆ มายำมะม่วงนะคะ ยำมะม่วงนะคะทุกคนจ๋าจอยก็ซื้อมานะคะ ซื้อมาเขาก็จะสับแล้วก็ใส่ปูมาให้เราแบบนี้นะคะ แต่ว่ายังไม่ได้คลุกนะคะ ทุกคนจ๋าเราก็จะมาคลุกกันเลยค่ะนะคะ ก็ใส่กุ้งแห้งแล้วก็ปูนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำยำของเรานะคะ ทุกคนจ๋าใส่ลงไปเลยค่ะ ซื้อมา2ถุงนะคะ ทุกคนจ๋าตำมะม่วงค่ะคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ทุกคนดูสีสันน้ำลายไหลน้ำลายไหลเนาะทุกคนจ๋าน่ากินน่ากินไหมแซ่บๆจ้ะวันนี้เมนูแซ่บๆนะคะเนาะยำมะม่วงนะคะ ทุกคนอุ้ยสีสันน่าทานมากทุกคน สุดยอดเลยสุดยอดเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาจัดใส่จานกันเลยจานมาแล้วจ้าเทใส่ถาดนะคะ ไม่ใช่ใส่จานนะคะ เทเลยจ้าพร้อมเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟค่ะ ว้าวน่าทานมากเลยค่ะทุกคน ใครอยากทานกับจอยบ้างมาเลยค่ะตำมะม่วงค่ะทุกคนจ๋าแซ่บๆไปทานด้วยกันเลยค่ะสวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องปองปายเบิร์ดสุขุสุคนจ้ามาพบมาพ้อกันอีกคือเก่าพี่น้องกับช่องแม่ใหญ่จอยจ้าวันนี้แม่ใหญ่จอยได้ตำบักม่วงมาพี่น้องจ้าตำมะม่วงพี่น้องคืออยากกินสมแควสมแควพี่น้องเพิ่นบอกว่าเผ็ดเผ็ดเปรี้ยวนะพี่ว่าสั่นกินได้บ่เจ้าว่าสั่นมาเบิงว่าแม่ใหญ่จอยสิกินได้จักคำพี่น้องแม่ใหญ่จอยสิกินได้บ่พี่น้องจ้าสิกินได้ปานใดพิสูจน์ความเผ็ดความเปรี้ยวนำกันพี่น้องสมอีหลีพี่น้องสมสมสมนัวนัวน้ำปลาแดกพี่น้องใส่ปูใส่กำปูแล้วก็กุ้งแห้งพี่น้องสุดยอดสุดยอดแม่จอยซื้อมาพี่น้องสมคัก คนขายเพิ่นบอกว่า มะม่วงส้มมากเลย เจ้าสิกินได้บ่ บอกว่าจัดมา เอารสชาติเผ็ดแบบใด เอาตามใจเลยว่าซั่น เพิ่นจัดมาให้พี่น้อง เทิงส้มเทิงเผ็ด สุดยอดพี่น้อง ส่วงคัก แม่จอย กินแรกๆบ่เท่าใดพี่น้อง กินมากินมาส้มขึ้นส้มขึ้นเลยพี่น้อง ส้มขึ้นเผ็ดขึ้นเรื่อยๆ สุดยอดพี่น้อง แซ่บอยู่ แซ่บแซ่บ อร่อยแซ่บ แต่แค่เข็ดแข้วเฉยๆ ตอนบักใหญ่พี่น้อง เบิ่งแน่ เบิ่งบักพริกพี่น้อง บักพริกกับบักม่วงท่อกันเอาโลด บักพริกกับบักม่วงท่อกัน หาตอนหน่อยๆ สุดยอด สุดยอดพี่น้อง เข็ดแข้วคัก เข็ดแข้วแต่ว่าก็แซ่บ ความเผ็ดบ่ต้องบอกเลยพี่น้อง สุดยอด แม่จอยสิกินรอดบ่พี่น้อง กินรอดบ่ เหงื่อออกเต็มหน้าพี่น้องเอ้ย สุดยอดพี่น้อง สุดยอด บ่ไหวแล้วพี่น้อง เผ็ดแฮง เทิงเผ็ดเทิงส้ม แฮงกินแฮงเผ็ดแฮงส้มพี่น้อง อุ้ย สำหรับคลิปนี้แม่จอยยอมแพ้พี่น้องจ๋า เมนูนี้ยอมแพ้อีหลี ขอบคุณนะคะเด้อ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าพี่น้องจ้า ไปก่อน สวัสดีจ้า อุ้ย เผ็ดคักพี่น้อง